สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือเนชั่นสุดสัปดาห์นะครับวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายนครับวันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับพี่ก๊อฟปกรณ์พึ่งเนตรและผมอ๋องอติชาติวงศ์วุฒิวัฒน์ครับ
ครับ
สัปดาห์นี้เรื่องใหญ่เนี่ยหลายเรื่องนะครับแต่ว่าดูเหมือนเกมการเมืองจะเข้มข้นขึ้นนับถอยหลังไม่แน่ใจแล้วว่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบวันได้ไหมเรื่องของการยุบสภา
ครับ ครับ
แต่ที่แน่ๆยุบช้าหรือจะยุบคงไม่ไกลกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแต่จะหนึ่งร้อยยี่สิบหรือไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือว่าภูมิใจไทยเองกับพรรคร่วมรัฐบาลเองต้องเร่งสร้างความนิยมก่อนจะยุบสภาเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ อ่า ฉะนั้นเงื่อนแง่ของการยุบเร็วหรือยุบช้าเนี่ยก็คือ อ่า สิ่งที่เรียกว่าด่าฟรีหรือเปล่า จะโดนด่าฟรีหรือเปล่า โดนล้างแค้นหรือเปล่า
ครับ
นั่นก็คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะมาเป็นตัว เงื่อนไขสำคัญนะครับว่ารัฐบาลจะอยู่ถึง
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ วันตาม เอ็ม โอ เอ หรือไม่นะฮะ
ฮะ
ก็คือเริ่ม หนึ่ง ตุลาไปสิ้นสุด สามสิบเอ็ด มกราแต่ตอนนี้เนี่ยเราไปนับ
ครับ
แล้วนี่เรานับให้นะครับ เหลือแปดสิบสาม
ฮะ
วันนะ อาจจะสั้นกว่านี้ถ้าเผื่อมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพราะว่าสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยสัญญาณจากพรรคภูมิใจไทยตั้งแต่ตัวนายกนะคนข้างกายท่านนายกหรือแม้แต่คนในรัฐบาลแต่มาจากพรรคอื่น
ครับ ก็ยังยืนยัน
ก็ บอกแล้วว่ายุบแน่ถ้ามีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ
ครับแต่มันอาจจะมีหลายทางครับจะยื่นนักคณะจะยื่นรายบุคคลหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกัน
ครับ
แต่ที่แน่ๆถ้าจะมีการยุบสภาครับความนิยมต้องมาก่อนนะครับตอนนี้นโยบายหลายโอ้หลายคนนี่น่าจะได้ใช้กันแล้วคนละครึ่ง plus แล้วก็วันที่เจ็ดเนี่ยน่าจะเริ่มใช้กันแล้วก็คือสั่งแอปพลิเคชันสั่งอาหารออนไลน์กันไปนะครับ
ครับ อืม ครับ
โครงการที่จะมาออกมาเนี่ยแล้วดึงความนิยมทางด้านเศรษฐกิจมีหลายอย่างก็คนละครึ่ง plus บัตรสวัสดิการแห่งรัฐลดเรื่องค่าสาธารณูปโภคแก้หนี้ประชาชนอันนี้หลายคนก็รออยู่เหมือนกันเนี่ยนะครับ
ครับ
เสริมสภาพคล่อง เอส เอ็ม อี ท่องเที่ยวเมืองรองอันนี้ก็ไปลดได้จริงๆเมืองหลักก็ได้นะพวกทานองทานอาหารแต่ว่าเมืองรองจะลดหย่อนได้ หนึ่งจุดห้า เท่าแล้วก็มีสลากเพื่อการออมเงินคือดูแล้วเนี่ยแปลว่าถ้าออกมาในช่วงแบบนี้แล้วเราเคยพูดกับท่านผู้ชมครับว่าช่วงปลายปีมักจะเป็นช่วง
ครับ
ไฮซีซั่นของการท่องเที่ยว
ครับ
เงินก็จะสะพัดอยู่แล้วแปลว่าถ้าเกิดยุบจังหวะช่วงนี้ปลายปีนับตั้งแต่ธันวาคมก็แล้วกันถึงมกราคม
ใช่ครับ
กระแสความนิยมน่าจะดีพอสมควร
คือคนยังจำได้
ครับ
นะครับ คือยังอิ่มเอมหรือเปรมปรีกับนโยบายประชานิยมเหล่านั้นได้ผลรับผลประโยชน์นะครับ
ฮะ ครับ
ก็อาจจะไปกาให้พรรคภูมิใจไทยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราดูเนี่ยกลุ่มเป้าหมายเขาเป็นกลุ่มแมส
ฮะ
คือกลุ่มประชาชนหาเช้ากินค่ำไม่ได้เป็นเหมือนกลุ่มที่เหมือนกับว่ากลุ่มที่อาจจะมีอุดมการณ์ความเชื่อบางอย่าง
ครับ
อย่างเช่นเรื่องไทยกัมพูชา อันนี้เข้มเข้มเป็นความคิดเข้มๆเลยเนี่ยนะ
ครับ
อนุรักษ์นิยมจ๋าเนี่ยอาจจะตอนนี้อาจจะเริ่มถอยละเพราะว่านี่มีเรื่องเฉลยศึกอะไรต่างๆนะครับเรื่องเอ๊ะไปตกลงกันมาปราสาทตาควายนี่เราเสียไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับก็อันนี้เสียงเริ่มสั่นคลอนหรือในเรื่องของสแกมเมอร์
อ๋อ ครับ ยังไงแน่อ่า อ่า
นะคนที่เดือดร้อนคนที่ฝ่ายการเมืองที่ไปสนับสนุนพรรคประชาชนอาจจะเปลี่ยนใจทีแรกตอนนี้เอ๊ะกลับมาแล้วพรรคประชาชนเข้มแข็งก็อาจจะไม่เอาพรรคภูมิใจไทยแต่
ครับ
สิ่งที่เขาทำเพื่อที่จะไปถ่วงนะหรือสร้างสมดุลเนี่ยก็คือเขา
ครับ
ไปจับตลาดแมสไม่เน้นเรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองนะครับ
คืออาจจะคล้ายๆกับตอนเพื่อไทยรุ่งสุดๆหรือเปล่าครับก็คือจับตลาดแมสเลยแล้วคนกลุ่มนี้คือถ้าเปลี่ยนใจมารักแล้วเนี่ย
อืม ใช่ ครับ
รักจริงนะทุกวันนี้นี่คุณทักษิณเอ่ยหรือว่าพรรคเพื่อไทยเอ่ยเวลาที่ส่วนเซไปเมื่อไหร่ก็จะยังมีแฟนคลับที่บอกเหนียวแน่นเคยได้ประโยชน์บางทีโอ้ตั้งแต่สมัยท่านนายกทักษิณเป็นนายกรอบแรกก็ยังมี
ครับ
ก็อาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันหรือเปล่าที่ภูมิใจไทยอยากได้
ใช่ครับถ้าเราย้อนดูเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมันเหมือนมีสองนคราอย่างที่อาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์เคยเขียนไว้แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเหมือนกับนคราที่ไม่ใช่เมืองหลวงนะครับก็คือในชนบทอะไรต่างๆส่วนภูมิภาคเนี่ยกับนคราในกรุงเทพหรือเขตเมืองใหญ่เนี่ยแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่มาผสมกันหมดแต่มันเป็นกลุ่มที่เหมือนกับว่าแยกสองนคราคือกลุ่มที่ยังมุ่งในเรื่องของเศรษฐกิจหาเช้ากินค่ำถ้าเราสังเกตดูเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ อ๋อ ครับ
ตอนรัฐบาลพรรคไทยรักไทยหรือความสำเร็จของคุณทักษิณรวมถึงคุณยิ่งลักษณ์และรัฐบาลของเพื่อไทยทั้งหลายที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ฮะ
คนที่เป็นผู้นำความคิดทางสังคมเนี่ยก็ต่อต้านนะ
เออ
สื่อมวลชนจำนวนมากก็ต่อต้านนะ
ครับ
คือไม่เห็นด้วยนะคัดค้านนโยบายอะไรต่างๆเยอะมาก
เออ อันนี้ไม่ดีอันนั้นไม่เอา
แต่ชนะเลือกตั้งทุกครั้งนะครับ
แต่ประชาชนชอบ
อ่านี่ไง อันเนี้ยถ้าเผื่อภูมิใจไทยเขาอาจจะถอดบทเรียนความสำเร็จตรงนี้แล้วก็มาใช้อย่างที่คุณอ๋องว่าเนี่ยเขาก็อาจจะไปได้
ครับ เออ ฮะ
ในในในแนวบวกสำหรับเขาก็ได้นะครับอืม
ครับใครสนใจก็ลองไปหาดูนะสองนักคราประชาธิปไตยอาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์ครับ
ครับ
ทีนี้อย่างที่เมื่อกี้เราพูดกันไปว่าจะยุบหรือไม่ยุบขึ้นอยู่กับว่าจะอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่แต่จริงๆต้องมีดอกจันนะว่าอภิปรายเนี่ยทั้งคณะหรือเป็นรายบุคคลเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งการเปิดสมัยประชุมครับสิบสองธันวาคมนี่เรายังไม่แน่ใจเลยว่าจะวิ่งกันไปยื่นหรือเปล่าเออเพราะฝั่งหนึ่งถ้าเกิดจะขอยื่นอภิปราย
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็จะวิ่งไปยื่นยุบหรือเปล่าแล้วมันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าจะอย่างไรฮะเพราะว่าเห็นบอกถ้าเกิดอภิปรายเนี่ยเหมือนจะได้ไม่คุ้มเสียเพราะท่านนายกยังบอกเลยถ้าจะมาด่าฟรีแบบเนี้ยจะมาแก้จะมาแก้แค้นกันแบบเนี้ยไม่เอาฮะ
อืม ครับ ใช่ครับคือตอนนี้นายกเนี่ยพูดส่งสัญญาณหลายครั้งแล้ว
ครับ
นะครับ ที่ตรงที่สุดเนี่ยก็คือที่คุณอ๋องเล่านี่แหละว่าถ้าเผื่อจะมาด่าฟรีมาแก้แค้นทางการเมืองเนี่ยไม่เอาแน่นะครับก็คือยุบแน่นะครับแล้วก็สองก็คือเรื่องที่บอกว่า
ฮะ
จะยุบสภาเมื่อไหร่ที่ทีแรกนะพูดหนักแน่นเลยว่าสามสิบเอ็ดมกราไม่มีวันที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคือหนึ่งร้อยยี่สิบวันจบ
ครับ ฮะ เกินเกินสามสิบเอ็ดมกราไม่มีแน่
อ่าแต่ตอนนี้เนี่ยมาพูดใหม่ละบอกว่า
ฮะ
สามสิบเอ็ดมกราที่บอกไว้เนี่ยคือนานที่สุดอ่าแสดงว่าอาจจะมี
ครับก็แปลว่าอาจจะสั้นกว่านั้น
สั้นกว่านั้นแล้วก็มีการที่ใช้คำภาษาอังกฤษว่า play it by ear
ครับ
นะครับก็คือว่า ไปตามสถานการณ์คือดูสถานการณ์ฉะนั้นก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็พอมีผู้กองธรรมนัสมาพูดนะครับคุณภราดรปริศนานันทกุลมาพูดคือยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจยุบแน่
ครับ ครับ
แล้วก็อย่างที่ผมเคยเล่าไว้แล้วก็คือในรายการที่จัดกับคุณอ๋องตอนเช้าเนี่ยนะครับก็คือว่าเราเนี่ยไปคุยกันมากับคนที่เขาไปทานอาหารบังเอิญไปนั่งโต๊ะใกล้ๆกับทางกับทางพรรคภูมิใจไทยที่เขาไป
ฮะ บังเอิญได้ยินมา
กินข้าวตอนค่ำกันไปพูดคุยการเมืองกันมีการมาส่งสัญญาณบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
ครับ ครับ
มีสายสืบอยู่ทุกพรรค
อ๋อหมายถึงไม่ต้องกลัวยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ
เออ
เพราะว่ามีสายสืบอยู่ทุกพรรคโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน
ครับ
ถ้าชื่อใกล้ครบร้อยเมื่อไหร่นะฮะยุบทันทีไม่ต้องรอมายื่นให้ประธานสภามาตีความ
อ่า คือการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจต้องใช้สสหนึ่งในห้าตีกลมๆก็ประมาณร้อยคน
ครับ ครับ
ถ้ารวมชื่อได้เกือบร้อยเมื่อไหร่บวกสองพรรคได้เกือบร้อยปุ๊บขอยื่นยุบหนีเลย
ครับ
อ๋อถ้าไหนๆจะมีสายอยู่แล้วไม่ฟังหน่อยเหรอครับเขาจะอภิปรายเรื่องอะไรเอาแค่คนครบก็ไปเลยเหรอครับ
ไปเลยครับคือเขาบอกว่าว่างั้นเดี๋ยวต้องมีการไปตีความคือตอนนี้มันผมเองก็ไปถามอาจารย์วันนอมานะอาจารย์วันนอบอกว่าอาจารย์ครับเวลาที่รัฐธรรมนูญเขาเขียนเนี่ยว่ายื่นญัตติแล้วยุบสภาไม่ได้เนี่ยอำนาจนายกยุบสภาถูกริบไปเนี่ย
ครับ ครับ เออ
มันขั้นตอนไหนคือไปยื่นญัตติให้ท่านประธานรับเนี่ย
ฮะ
นับไหม
ครับ
หรือว่าจะต้องไปบรรจุไประเบียบวาระก่อน
ฮะ
อาจารย์วันนอร์ก็ยังบอกว่าต้องบรรจุระเบียบวาระก่อน
โอ้โหแล้วมันใช้เวลาหลายวันนะครับมันไม่ใช่ว่ารับปุ๊บแล้วบรรจุได้เลย
มันใช้เวลาหลายวันเพราะว่า ใช่ครับญัตตินั้นเนี่ยมันจะต้องไปตรวจสอบความถูกต้องเพราะมันมีเงื่อนไขตามกฎหมายว่าชื่อครบหรือเปล่าลายเซ็นตรงไหมอะไรต่างๆนะครับญัตติเขียนมาเนี่ยมันไปทำให้ตีความได้มันไปกระทบอะไรหรือเปล่าเพราะว่าจำได้ไหมครับตอนที่ไปยื่นอภิปรายคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ ครับ ฮะ
ต้องมีการแก้ญัตตินะ
ใช่
ที่ใช้คำแรงเกินไปอะไรแบบนี้
ฮะไม่ไม่โอเค
ก็ถือว่ายังไม่สมบูรณ์นะจริงๆก็รอตอนนั้นก็ได้
ครับ
แต่พรรคภูมิใจไทยนี้เขารอบคอบไงฮะ
อ๋อกะว่าไม่ต้องรอตีความ
ไม่ต้องรอครับ
เอาให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์เด็ดขาดเกินอ่ะพูดไง
ครับ อืม
รวมกันเกินร้อยเมื่อไหร่มีโอกาสยื่นเมื่อไหร่ยุบเลย
ยุบเลย
โอ้โห
นี่นะฮะ อืม
อย่างนี้เพื่อไทยพรรคประชาชนไม่รีบรวมเสียงกันวันสองวันนี้เลยไหมฮะเผื่อจะอยากรู้ว่าจะเร็วได้ขนาดนั้นจริงหรือเปล่าแต่ก็เป็นคนได้ยินมาก็แล้วกันท่านผู้ชมครับทีนี้อย่างที่บอกไปทำไมถึงถ้าบอกว่านโยบายประชานิยมกำลังมาด้านเศรษฐกิจกำลังดีแล้วจะยุบจะบอกยุบหนีก็ไม่ได้เพราะท่านก็ไม่ได้บอกว่าหนีท่านก็บอกว่าไม่อยากให้มีเทศกาลด่าฟรี
ครับ ครับ ครับ
ถ้าทำไมต้องต้องกลัวล่ะครับถ้าด่าฟรีก็ตอบกลับสิถ้าเกิดเรามั่นใจ
คือถ้าเรื่องอื่นอาจจะตอบกลับได้อย่างเช่นเรื่องเศรษฐกิจถ้าพรรคเพื่อไทยมาอภิปรายเนี่ยโอ้โหอันนี้อาจจะสวนกลับได้เลยเพราะว่าสองปีที่ผ่านมาคนบ่นพรรคเพื่อไทยกันเยอะหรือแม้แต่เรื่องกัมพูชานะคนก็บ่นเยอะเนี่ยปราสาทตาควายเนี่ยไปว่าเขาไม่ได้นะว่าตอนนั้นเนี่ยหยุดยิงยี่สิบแปดเนี่ยกรกฎาคมเนี่ยมันยังเป็นรัฐบาลเพื่อไทยอยู่เลยที่ไปหยุดยิงแล้วก็ทำให้ทหารเขมรเนี่ยอยู่ในปราสาทอะ
ครับ ฮะ ครับ ครับ ฮะ ครับ
ใช่ไหมอันนี้เขาก็ย้อนเกล็ดได้
แต่ ตอนนั้นบิ๊กเล็กไปเซ็นนะครับก็นั่งรัฐมนตรีอยู่สองรัฐบาล
<laughs> แต่ นะแต่ว่าสิ่งที่โต้เถียงยากแล้วก็น่าจะเป็นจุดที่ว่าถ้าโดนแล้วอาจจะตอบยากแล้วก็ทำให้ถูกป้ายเป็นสีเทาไปตลอดกลายเป็นรัฐบาลสีเทาเนี่ยคือเรื่องสแกมเมอร์
ครับ ฮะ อ๋อเพราะอันนี้เพื่อไทยเองก็บอกเขาพยายามแก้แล้ว
ใช่
ท่านเลขาประเสริฐบอกโอ้โหตั้งแต่ตอนทำเนี่ยนะแก้ไขไปได้ตั้งมหาศาลไอ้การลดไอ้การที่สแกมเมอร์ลดลงตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่
ครับและที่สำคัญคือ รัฐมนตรีหรือคนในรัฐบาลที่ประชาชนจำนวนหนึ่งตั้งข้อสงสัยแล้วก็ฝ่ายค้านตั้งข้อสงสัยเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาไม่ตั้งเป็นรัฐมนตรีไงตอนนั้นแต่รัฐบาลชุดนี้ตั้ง
ครับ อ๋อ ครับแต่เขาก็บอกว่าอะไรนะตรวจสอบคุณสมบัติจากหลากหลายหน่วยงานมาแล้วนะครับ
อืม ครับทีนี้ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าบางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องข้อกฎหมาย
อ๋อ
คือการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องความเชื่อมั่นของประชาชน
ครับ
นะฮะในเมื่อประชาชนไม่เชื่อมั่นนะฮะคุณเป็นผู้นำรัฐบาลเนี่ยก็มีคนพูดแหละว่าคุณก็ควรจะไปจัดการซะ
ครับ
นะก็โชว์ความสามารถในการภาวะผู้นำของคุณด้านหนึ่งนะส่วนอีกด้านหนึ่งมันมีเงื่อนแง่ทางกฎหมายบางอย่างที่มันไม่ใช่ตัวบทที่ชัดเจนคือเรื่องมาตรฐานจริยธรรมไงฮะ
ครับ โอ้คำนี้อีกแล้ว
นะ อ่าก็คือวินวินยูชนเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าไอ้คนนี้มองเป็นคนนี้อ่าเหมาะสมหรือเปล่าไม่เหมาะสมนี่ตั้งได้หรือเปล่า
รักษาเกียรติภูมิอย่างนี้นะฮะ อ่า ครับ โอ้
เนี่ย
แล้วแล้วคำว่ามาตรฐานจริยธรรมเนี่ยโดนกันมาหลายท่านแล้วนะครับ
ใช่ ฮะ
อ่ะนายกบอกเลยครับถ้าจะอภิปรายไม่ไว้วางใจคงไม่ปล่อยให้ใครมาด่าเล่นฟรีๆแล้วถ้ามันเป็นเกมการเมืองรัฐบาลสู้เกมการเมืองไม่ได้คือท่านนายกไม่ได้บอกว่าจะใช้ข้อมูลมาตีกันไงเหมือนมันเป็นเกมการเมือง
ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดสู้ไม่ได้ก็ยุบสภาไปห่างกันเดือนเดียวธันวาคมกับมกราคมก็คงไม่ต่างอะไรกันเยอะหรอกครับเออ
ครับ อ่าอันนี้เหมือนวางไทม์ไลน์ยุบสภาไว้แล้วนะฮะ <laughs> บอกว่าห่างกันเดือนเดียว
<laughs> หลายคนน่าจะชัดเจนนะ
เดือนเดียวนะฮะ
อ่ะทีนี้เรื่องของสแกมเมอร์อย่างที่บอกไปครับว่าปัจจัยทางเศรษฐกิจเนี่ยดูแล้วรัฐบาลท่านภูมิภูมิใจไทยท่านน่าจะทำได้ค่อนข้างดีอย่างของสวนดุสิตโพลก็บอกว่าตอนนี้อย่างสมัยท่านอุ๊งอิ๊งนะครับที่ประชาชนห่วงใยคือปากท้องเศรษฐกิจความเหลื่อมล้ำอันนี้จะรั้งท้ายสุดแต่พอยุครัฐบาลภูมิใจไทยไอ้สองสามข้อนี้มันเด้งขึ้นมาไปรั้งท้ายแทนเรื่องผู้มีอิทธิพลเรื่องของความทุจริตความไม่โปร่งใสแทนแต่ทีนี้พออย่างที่บอกไปว่าเอ๊ะเรื่องความทุจริตความไม่โปร่งใสจะรบกันได้เลยไหมหลังจากนี้มาก่อนหน้านี้ก็คือโดนกดดันกันมาตลอดแล้วกลายเป็นว่าโลกเหมือนจะไม่ได้ล้อมแค่กัมพูชา
ครับ ครับ
หลายคนบอกเดี๋ยวมันจะขยายมาโลกล้อมไทยด้วยสิพี่ก๊อฟ
อืมนี่ครับเพราะว่าเรามาดูเนี่ยหนึ่งเดือนแรกของรัฐบาลเนี่ยเสียรัฐมนตรีไปหนึ่งคน
ครับ
จากเรื่องสแกมเมอร์นะครับที่มีการกดดันกันมาทั้งภายในภายนอกนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วกรณีของคุณวรภัคเนี่ยแน่นอนแหละว่าท่านยังไม่ได้มีความผิดอะไรแต่ว่าก็ต้องแสดงสปิริตออกไปเนี่ยก็เพราะว่าเป็นกรณีของที่ทางสหรัฐและสหราชอาณาจักรเนี่ยไปอายัดทรัพย์นะครับของปริ้นกรุ๊ปนะครับซึ่งตอนนี้
ฮะ ครับ เฉินจื้อกับปริ้นกรุ๊ปเนี่ยนะฮะ
ฝ่ายไทยเนี่ยประเทศไทยซึ่งอยู่ประเทศติดกันแล้วก็เชื่อว่าเป็นแหล่งที่อาจจะผ่องถ่ายเงินมาเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ถูกตั้งคำถามนะครับ
ครับ ครับ ช้าๆได้พระเล่มงามเนี่ยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่แน่ใจเลยว่าท่านวรภัคออกเพราะว่าไม่อยากจะเป็นประเด็นหรือยังไงเพราะนายกมาบอกเนี่ยเป็นคนสะกิดเอง
ครับ อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเนี่ยนะครับซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ยจะอย่างไรอย่างที่บอกไปครับว่าหลายคนก็ห่วงถ้ายุบสภาไปก่อนแล้วไอ้วาระที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยอยากจะได้ทำประชามติสองข้อในเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
จะแห้วกันอีกสิครับพี่ก๊อฟ
อืมทีนี้มันก็ ทำให้ต้องไปดูว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยถ้าเราลงในรายละเอียดเนี่ยมันยังมีหลากหลายรูปแบบนะครับถ้าเป็นรูปแบบที่อภิปรายที่จะล้มรัฐบาลเลยก็คือต้องยื่นที่ตัวนายก
ครับ ครับ
หรือยื่นครม.ทั้งคณะถ้านายกยุบสภาแน่นอน
ไม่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 เสี่ยงแน่
ไม่เสี่ยงแน่แต่มันมีอีกรูปแบบหนึ่งคือที่พูดกันเยอะคือตอนนี้ยื่นเป็นรายบุคคล
ครับ ครับ
นะอย่างเช่นอาจารย์ธนพรศรียากูลก็เรียกร้องเลยบอกว่าเอ้าพรรคประชาชนประกาศเลยสินะฮะยื่นคนเดียวเลยผู้กองธรรมนัสสมมติอย่างนี้
ครับ โอ้โหฮะหรือ
ถ้าอย่างนี้เนี่ย อาจจะต้องวัดใจ
ครับ
นายกหนูว่าถ้ายุบไปนี่แสดงว่า <laughs> อุ้มกันหรือเปล่าอย่างนี้นะฮะ
เออหรือถ้าหรือถ้าไม่ยุบ อุจะลอยแพกันหรือเปล่าเพราะคงอาจจะมีไม่ใช่แค่ท่านเดียวเพราะว่าพรรคประชาชนเองก็ดูเหมือนเหมือนมาร์คเอาไว้หลายท่านอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้ประเด็นหลักๆอาจจะเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปครับอภิปรายระหว่างทั้งคณะกับเป็นรายบุคคลมันต่างกัน
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ทั้งคณะที่เข้าใจว่าถ้าถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ทั้งคณะแต่รายบุคคลนี่ก็เรียกว่าสอยรายคนสิครับพี่ก๊อฟ
ใช่ครับคือบางทีเราติดตามข่าวการเมืองเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยบางทีผมเองก็ยังหลงๆเลยนะคือมันเหมือนกับว่าโหวตไว้วางใจเท่าไหร่จริงๆมันไม่มีการโหวตไว้วางใจมันเป็นการโหวตตามญัตติคือไม่ไว้วางใจ
ฮะ ครับ ฮะ
แล้วก็ไม่ใช่โหวตแข่งนะครับไม่ใช่ว่าฝ่ายนี้ไปยกอีกฝ่ายนึง
เออ
อ่ามันมันไม่ใช่ก็คือมันยกทีเดียว
จะมาจะมา จะมาสี่ร้อย ห้าร้อยแล้วมาบอกว่าเสียงใครมากกว่าไม่ใช่
อ่ามันยกทีเดียวคือสมมติว่าพอเป็นรัฐมนตรีท่านนี้สมมติเป็นคุณอ๋อง
ครับอ่า
อ่า
จะไว้วางใจผมไหม
อ่าคุณ อ่าก็คือถ้าไม่ไว้วางใจก็กดโหวต
ครับ
อ่าไม่ไว้วางใจก็ไปกดเหมือนกับเหมือนกับไม่โหวตอ่ะไม่ลงคะแนนอันนี้ใช่ไหมฮะก็คือมาดูถ้าเผื่อเสียงไม่ไว้วางใจเกินกึ่งหนึ่งของจำนวนสสที่มีอยู่ถ้าตีกลมๆห้าร้อยก็คือสองร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับ ครับ
อ่าคุณอ๋องต้องออกคือพ้นจากตำแหน่งไปเลย
อ๋อไม่ใช่ว่าใครขาดลามาสายเข้าห้องน้ำอะไรนับหมดเหรอครับพี่ก๊อฟโอ้โห
นับหมดเท่าที่มีอยู่เท่าเท่าที่มีอยู่อย่างตอนนี้มันมีอยู่สี่ร้อยกว่าคน
ครับ ฮะ
อ่าก็อาจจะสองร้อยสี่สิบกว่าๆนะครับสองร้อยสี่สิบสอง
ฮะ
สี่สิบสามอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกินจากนั้นก็คือหลุดจากตำแหน่งเลยแต่รัฐบาลไม่ล้มนะครับถ้าเป็นการยื่นรายบุคคล
ครับ เพราะมันชื่ออยู่แล้วว่าเป็นรายบุคคล
ใช่ครับ
ยกเว้นจะเป็นรายบุคคลที่ชื่อ แต่ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าหลายคนก็บอกเอาจริงหรือเปล่า การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะคือแม้จะเป็นต้นทางก็จริงแต่ตอนนี้มันเข้าไปสู่ชั้นกรรมาธิการแล้ว
ครับ
กำลังจะเข้าวาระสองวาระสามถ้ายุบสภาก่อนวาระสามจบก็คือหมดเลยนะฮะที่นับหนึ่งกันมา
อืม ครับ
ศูนย์เลยนะ
ใช่ครับ
จะเอาเหรอครับ
แล้วผมดูตอนนี้พอกระแสอภิปรายไม่ไว้วางใจเริ่มแรงขึ้นเนี่ย
ครับ
เราไปดูเมื่อวันศุกร์ประชุมกรรมาธิการเหมือน หายหน้ากันไปอีกแล้วครับคือมันเหมือนกับว่าเริ่มสะดุดละอ่าเริ่มจริงๆวันศุกร์เขาจะโหวตสำคัญเลยนะเรื่องรูปแบบของสสรคือสภาร่างรัฐธรรมนูญจะเป็นมาจากไหน
เออ ฮะ อันนี้ อันนี้ตีกันเยอะจะให้ประชาชนเลือกส่วนหนึ่งแล้วสภามาคัดกรองหรือจะให้ประชาชนไปสมัครแล้วสภาคัดกรองอย่างเดียว
ครับ ส่งชื่อมาเฉยๆอ่าครับ
แล้วใครจะร่างหลักสสรหรือจะตั้งเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญมาระโอ้ยังตีกันไม่จบนะครับเรื่องนี้
กรรมาธิการ ครับ ครับก็ เขาจะเคาะกันวันศุกร์เนี่ยฮะปรากฏว่ามากันไม่ครบอีกครับทีนี้พอมันดึงไปเนี่ยมันก็จะเริ่มช้ามันก็จะเริ่มงวดเข้าไปไง
ครับ ครับ
พองวดเข้าไปเนี่ยมันก็ต้องไม่เดี๋ยวจะต้องเปิดวิสามัญเมื่อไรทันไหม
อืม
ทันก่อนเปิดสมัยประชุมหรือไม่
ครับ
พอโหวตพอผ่านวาระสองในกรรมาธิการแล้วก็มาต่อที่สภาใหญ่แล้วเนี่ยยังต้องทิ้งไว้อีกสิบห้าวันจะทันปีใหม่หรือไม่อันเนี้ยมันจะเริ่ม
ฮะ
เขาเรียกว่ามันก็เริ่มบีบเข้ามาแล้วพอเริ่มบีบเข้ามาเนี่ยมันก็จะ
ครับ
ทำให้โมเมนตัมทางการเมืองเนี่ยถูกเอามานำมาต่อรองได้มากขึ้น
อ๋อมันไม่
ก็คือการกดดันไม่ให้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั่นเอง
ครับก็เหมือนที่พรรคประชาชนหลายคนออกมาติงๆกันแล้ว
นะครับ
ท่านเลขาติ่งก็ออกมาบอกแล้วว่าให้ระมัดระวังด้วยเพราะถ้าเกิดจะอภิปรายปุ๊บเดี๋ยวที่มันจะแท้งไปด้วยก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ ใช่ครับก็คือเลขาติ่งก็พูดในเชิงว่าพรรคประชาชนเองก็ต้อง เหมือนกับชั่งน้ำหนักให้ดีๆนะครับถ้าเผื่อจะปล่อยให้รัฐบาลชุดนี้อยู่ต่อไปอีกหนึ่งถึงสอง
ครับ ฮะ
เดือนความเสียหายขนาดไหนอย่างเช่นเรื่องสแกมเมอร์เนี่ย
นี่พูดชัดเลยนะ เสียหายขนาดไหน
<laughs> ใช่หรือถ้าไม่เสียหายมากก็อยู่กันไปอย่างนี้เพื่อจะเอารัฐธรรมนูญผ่านให้ได้
ครับเออ
ต้องไปชั่งน้ำหนักอันนี้
ฟังดูคนในพรรคประชาชนกับคนไทยต้องเลือกในมุมของเลขาติ่งนะว่า
ครับ
เสียหายน้อยหรือเสียหายไม่ได้บอกว่ามุมบวกนะน้อยหรือมากแล้วได้การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาคุ้มไหม
ครับ อืม
ถามแบบนี้
ครับ
ทีนี้คำถามครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อกี้พี่ก๊อฟมีเกริ่นๆไว้ละ
ครับ
ว่าเพื่อไทยเองถ้าอยากยื่นเต็มประตูเนี่ยแต่ถ้ายื่นไปจะโดนตอบกลับหรือเปล่าหลายเรื่องแล้วพรรคประชาชนเองจะยื่นหรือเปล่าเพราะถ้ายื่นไปอภิปรายเบาก็โดนข้อหาดีลอภิปรายหนักก็บอกเอาเลือกเขาเข้ามาเองใครจะกล้ายื่นล่ะครับตอนนี้
ครับมันก็เลยเกิดเป็นฉากทัศน์หนึ่งที่เราเรียกว่าอาจจะเป็นฉากทัศน์ที่ไม่มีการอภิปราย
ครับ
อันนี้ดูเหมือนว่าคุณภราดรปริศนานันทกุลมือขวาท่านนายกเนี่ยก็จะเห็นไปในทำนองนั้นนะ
ฮะ นี่คุณพระดอนมั่นใจมากเลยนะ
มั่นใจมาก
นักข่าวถามว่าถ้าเกิดยุบก่อนจะเป็นการละเมิด เอ็ม โอ เอ หรือเปล่าคุณพระดอนบอกไม่ต้องถามถึงตรงจุดนั้นจะยื่นหรือเปล่าเถอะเออ
อ่า คืออันเนี้ยเรามาวิเคราะห์ซึ่งก็ ผมเองนะส่วนตัวก็คิดตรงกับคุณภราดรนะคือผมก็มีการวิเคราะห์ลักษณะเนี้ยแล้วก็รายการของ
ครับ
Nation ที วี หลายๆรายการก็วิเคราะห์โอกาสที่จะไม่มีการยื่นอภิปรายเนี่ยก็มีไม่น้อยเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งเพื่อไทยเนี่ยเขาก็อ่ะพูดตามตรงคือมีชนะติดหลังอ่ะ
ฮะ ครับ
คือคุณเพิ่งจะพ้น ภูมิใจไทยเขาก็มีข้อมูลไม่น้อยนะ
ครับ
นะ
ก็คนเคยรักกันนะครับ
รวมถึงกล้าทำด้วยนะฮะอ่า
ฮะอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยทำงานด้วยกันมาด้วยเลย
อ่า เพราะว่าผมก็ไปอ่านข่าวย้อนหลังดูเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยก็มีคนที่ไปพูดอยู่เหมือนกันว่า ไม่อยากจะอภิปรายผู้กองธรรมนัสก็มีนะในส่วนของพรรคเพื่อไทยอ่ะ
ครับ ฮะเออเออแล้วแล้วเขาได้หัวหน้าพรรคคนใหม่ไม่อยากสร้างผลงานเหรอครับ
อ่าใช่ไหม อืมทีนี้ถ้าสร้างผลงานแล้วมันจะบาดเจ็บมากกว่าก็อาจจะ
<laughs> อาจจะชะลอไว้ก่อนอ๋อ
ชะลอไว้ดีกว่าใช่ไหมส่วนพรรคประชาชนก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าต้องการที่จะให้รัฐธรรมนูญเนี่ยเดินหน้าต่อไปก็อาจจะยับยั้งที่จะไม่ยื่นได้เหมือนกันอันนี้ก็
ครับ ฮะ
อาจจะทำให้เหมือนกับแต่ละฝ่ายเนี่ยมันเป็นเหมือนการเมืองสามก๊กนะครับก็คือคุมเชิงกันไปมาภูมิใจไทยก็มีดาบคือการยุบสภาเร็ว
ฮะ ครับ
นะยุบสภาเร็วเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ส่งผลทางการเมืองมากเท่ากับรัฐบาลปกติแต่บังเอิญมันมีเรื่องเงื่อนไขรัฐธรรมนูญเข้ามา
รัฐธรรมนูญเข้ามา
มันก็เลยทำให้มีน้ำหนักขึ้นมาครับ
ครับอีกด้านหนึ่งเมื่อกี้เราพูดไปบ้างแล้วท่านผู้ชมครับถ้างั้นก็ยื่นละกันแต่ยื่นเป็นรายบุคคล
ครับ
ถ้าเกิดว่าท่านนายกอาจจะระวังกลัวจะโดนด่าฟรีอ่ะถ้างั้นก็ยื่นเป็นรายบุคคลแล้วก็ไม่ยื่นท่านนายกด้วย
อืม
ยื่นเฉพาะรัฐมนตรีเป้าหมายอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้
ครับ อันนี้แหละถ้าเผื่อเราก็ประเมินและให้น้ำหนักว่าถ้าจะมีการยื่นอภิปรายจริงๆเป็นอีกฉากทัศน์หนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็โอกาสสูงสุดก็คือการยื่นเป็นรายบุคคลและอาจจะล็อกเป้าไม่กี่คนเท่านั้นหรืออาจจะคนเดียวเลยด้วยซ้ำ
ครับ ฮะ
อ่าอันนี้มันก็จะสร้างแรงสั่นสะเทือนทางการเมืองได้แล้วก็จะวินวินกันหลายฝ่ายคือพรรคประชาชนเอง
ครับ
ก็ได้อภิปรายเรื่อง
อย่างที่อยากทำ
อ่า เรื่องสีเทาเรื่องนักการเมืองสีเทาสแกมเมอร์อะไรก็ว่าไปที่ตัวเองปูมาตลอดเป็นเดือนแล้วเนี่ยนะครับส่วนพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคการเมืองอื่นก็อาจจะรอเก็บเกี่ยว
ครับ ครับ อ๋อ
ถ้าเผื่อ รัฐมนตรีเป้าหมายซึ่งอาจจะหวังเป็นพรรคอันดับสามในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยตอนนี้ระดมบ้านใหญ่เข้าไปอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าไปไม่ไหวบ้านใหญ่อย่าแตก
โอ้ก็
ก็ไหลไปพรรคอื่น
ตายอยู่ก็รออีกหลายพรรค
ตายอยู่ก็รออยู่อีกหลายพรรคครับ
หรือเอาแบบท้ายเลยท่านผู้ชมครับช่วงนี้เนี่ยพายุเข้าใช่ไหม
ครับ
ฟ้าฝนจะมาหลายคนก็บอกก็ไม่ยากก็ไปปลดสายล่อฟ้าออกสิ
อืม
ฟ้ามันจะได้ไม่ผ่ามาบ้านเราฮะ
อ่าเนี่ยการปลดสายล่อฟ้าก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งทีนี้มันก็จะไปผลผลลัพธ์ของมัน
ครับ
จะไปคล้ายๆกับแนวทางที่หนึ่งคือไม่มีการยื่นเพราะว่าถ้าเผื่อสายล่อฟ้าออกไปซะอ่าก็ไม่มีเหตุที่จะยื่นแล้วตอนนี้ก็มุ่งรัฐธรรมนูญอย่างเดียว
ฮะ ครับ อ๋อก็จะได้
ทีนี้ อันนี้มันก็จะวินวินเหมือนกันก็คือว่าพลโทภราดรพัฒนาถาบุตรเนี่ยนักวิเคราะห์ทางการเมืองเนี่ยแกก็มาวิเคราะห์เอาไว้ว่า
ครับ
ให้ไปจับสังเกตดีๆว่าท่านนายกพูดอยู่ว่ามาดำรงตำแหน่งรอบนี้ต้องทำให้ปัง
อืม
ทำให้ปังคืออะไรคือหนึ่งเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญได้กับสองคือปราบสแกมเมอร์ได้
ครับ อ่าก็เป็นโจทย์ของท่าน
อย่างน้อยก็ทำให้คนเชื่อมั่นขึ้นว่าท่านบริหารจัดการได้
ครับอ่านี่เป็นโจทย์นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดูอีกไม่นานเกินรอหรอกครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเปิดสมัยประชุม สิบสอง ธันวาคมนะครับก็จะได้เห็นในช่วงนั้นแหละว่ายื่นไม่ยื่นแล้วก่อนหน้านั้นจะยื่นไม่ยื่นก็คือยุบไม่ยุบนะครับพักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูประเด็นที่บอกว่าถ้าจะถูกยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจปัญหาปราบสแกมเมอร์ทำไมบ้านเราปราบยากปราบเย็นเหลือเกินมันมีอะไรติดอยู่ในรัฐบาลเหมือนที่ฝ่ายค้านเขาบอกหรือเปล่า
ครับ
แล้วสตชเองก็ยังวุ่นวายกันเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องใหญ่ประเทศไทยทำไมแก้ไม่ได้ช่วงหน้ากลับมาครับ